Benz E สองห้าศูนย์ CGI ติดตั้งแก๊ส LPG คันนี้จะติดตั้งเป็นชุดแก๊สของ Eurogas นะครับ Eurogas Injecto สี่แปด นี่ห้องเครื่องยนต์นะครับ หลังปิดฝาครอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งหัวฉีดจะอยู่บริเวณนี้นะครับ สี่หัวนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันแก๊ส ส่วนไส้กรองแก๊สจะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือตำแหน่งไส้กรองแก๊สนะครับ ตรงนี้เป็น แมปเซนเซอร์ บริเวณนี้จะเป็นตำแหน่งหัวฉีดแก๊สสี่หัวนะครับ ฝาครอบเครื่องปิดได้สนิทเหมือนเดิมครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งติดตั้งกล่อง อี ซี ยู แก๊สนะครับ Europegas Injecto สี่แปด นะครับ จุดนี้เป็นสวิตช์แก๊สครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ สตาร์ทน้ำมัน แล้วตัดเป็นแก๊สให้อัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิเครื่องยนต์ร้อนนะครับ สีของสวิตช์และความสว่างและเสียงสามารถปรับตั้งได้นะครับ แสงตัวนี้เราหรี่ให้ต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ตัดเป็นแก๊สแล้วนะครับ แสงจะไม่แยงตา ตัวสวิตช์มีแป้นยึดให้เรียบร้อยครับถ้าต้องการใช้น้ำมันกดหนึ่งครั้งนะครับ รูปถังน้ำมันติดขึ้นมาอย่างนี้ใช้น้ำมันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ สตาร์ทน้ำมันแล้วตัดเป็นแก๊สครับ อ่า นี่เป็นแก๊สแล้วครับ ราบเรียบ หลังติดตั้งนำไปทดสอบขับขี่ทุกอย่างราบเรียบเหมือนน้ำมันนะครับ ไม่มีสะดุด อัตราการผสมน้ำมันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะให้ประหยัดน้ำมันมากกว่านี้อีกก็สามารถทำได้ครับ เราสามารถปรับลดการฉีดน้ำมันให้น้อยลงได้อีก เพื่อเพิ่มสัดส่วนการใช้แก๊ส LPG อ่า อี สองห้าศูนย์ นะครับ ซี จี ไอ อันนี้ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมส่งรถลูกค้าถังแก๊สอยู่ข้างล่างนะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งหัวฉีดแก๊สนะครับ หัวฉีดแก๊สสี่หัวนะครับ แคมรัดเป็นแบบสปริงหนีบสองชั้นนะครับ ทุกจุด จุดนี้เป็นตำแหน่ง Map Sensor นะครับ Map Sensor วัดแรงดันแก๊ส ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งกล่อง อี ซี ยู แก๊สนะครับ จุดนี้จะเป็น ปลั๊กสายจูนแก๊ส
เรียบร้อย
ตำแหน่งติดตั้งหม้อต้มนะครับ
นะ มันกรอบแล้ว
ตำแหน่งติดตั้งหม้อต้ม เข็มแบบหนีบทุกจุดนะครับ
เลี้ยวซ่า